ตอนนี้ก็ สี่ วี สี่ แรง อี พี ที่สองแล้วนะครับ แล้วผมก็จะใช้ปืนพวกเดียวกับซองนะครับ เพราะว่าปืนนี้ก็แรงแต่แต่ต้องยิงประมาณสี่นัดแตก ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ มันก็เลยราคาถูก แล้วผมก็ลองเชิงปังปังยิงหัวไปก่อนฝึกยิงหัวจริงๆไม่ได้ยิงหัวหรอกอัดตัวเลยอัดตัวล้วน ทำทรงยิงหัวแต่ว่าเขาเตอะอะไรเงี้ยเคย ผมก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อไปเข้าสลิงนะครับสลิงสลิงแบบส่งคนนี่ไอ้สลิงนี่โอเคเราโชคร้ายมันไม่ได้มาหาเรา แล้วผมก็จะนั่งยองเพื่อไม่ให้มันสวนหัวกลับผมได้ เออ จังหวะเดี๋ยวผมจะกระโดดเลยดีกว่าแล้วก็สวนหัวไอ้พวกที่มันอยู่ในข้างในเพราะว่ามันต้องมีคนที่อยู่ในข้างในแน่ๆเรียบร้อยครับไม่มีคนมาแล้วก็เดินอย่างชิวๆผมแนะนำให้ เกาะไปนะครับเพราะว่าผมเคยโดนสวนหัวแบบตรงนี้ด้วยเออตัวแบบใกล้ๆนั้นนิดเดียวผมนิดเดียวเดินสวนหัวโดนสวนหัวแตกอ่ะเอ้ยจังหวะเฮ้ยเฮ้ยโอเคจังหวะนี้ผมต้องหนีแล้ว ป้องอ้าว ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีเพื่อนอยู่ อ้าว ย่อยยับเฉยเลยเอาอะไรวะเนี่ยโอเคเรามารอบที่สองนะครับรอบที่สองตอนนี้ผมจะเอาจริงแล้วเพราะว่ามีตังค์เยอะมาก ผมก็จะเอา เออซื้อปืนเดิมนะครับแล้วก็ไอวอลสักสองลูกดีไหมผมว่าหนึ่งลูกดีดีกว่านะหนึ่งลูกดีกว่า โอเคเราขายทิ้งเลยนะครับ จังหวะนี้คือผมจะอ้อมเข้ามาข้างหลังศัตรูแล้วก็สวนศัตรูทีเดียวมาแตกทีเดียวทีเดียวแตกแบบงั้นหัว ตอนจังหวะนี้คือศัตรูอยู่บนหัวผมมามาโดนแน่ สองทีสองทีไม่แตกชิบหายจะแตกเองจุ๊บจุ๊บแล้วก็เดินเพื่อนร้านไปก่อนจังหวะนี้เอาว่ะปังปัง ย่อยิงปุ้ง เรียบร้อยนะครับเราก็ชนะไปได้ชิวๆตายรอบที่สามแล้วนะครับ รอบที่สาม รอบที่สามเราก็จะใช้ปืนเลยดีวะเพราะว่า ยู เอ็ม พี ดีกว่า ยู เอ็ม พี ปืนดีมีประโยชน์ ยู เอ็ม พี แน่นอน ต้องเป็น ยู เอ็ม พี อยู่แล้วนะผมว่าหรือว่าจะใช้ซองดีวะเออผมว่า ยู เอ็ม พี เออผมว่าเออเคย ยู เอ็ม พี ด้วยกัน เดี๋ยวผมพร้อมแล้วตอนนี้ผมพร้อมบวกเสมอเจอเจอคนเดี๋ยวฟัดฟัดหน้าแม่งเลยอ่ะเออ ฟัดหน้าแม่ง ตอนนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือเพื่อนแม่งแบกเกินแบกเกินอ่ะแบกเดอะแบกเลยอ่ะคือแบบผมไม่ได้ทำอะไรแม่งแบกผมแหละ เออยังไม่ได้ยิงคนยังไม่เจอคนเลยยันจังหวะนี้ผมก็ซื้อเกาะอะไรอย่างนี้ใช้ของเดิมไปก่อนแล้วก็ซื้อเกาะให้ตัวเองแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็โชว์สเต็ปลีลาเหมือนเดิมดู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 สเต็ปเนี้ยแบบสเต็ปของพวกแรงบอลเลยนะดูดูดูสเต็ปแรงบอลดูดู เออใครจะไปทำได้ต้องแรงบอลเลยนะเว้ย มาเราผมก็จะขึ้นไปข้างบนเพื่อจะได้หาจุดที่ยิงได้แม่นๆนะครับ สำหรับผมนะข้างล่างถือว่าเสียเปรียบมากเราสามารถยิงเห็นแล้วก็ แล้วมันมันจะเป็นแบบบูทความไวนะแล้วเราก็แบบแค่แตะมันโดนเราก็จะวิ่งไวเลยสำหรับผมมันคุ้มมากอุ้ยเอาชิบหายเผื่อพุ่งมันกระโดดอาเคแตกเรียบร้อย โอ้ my god คืออันนี้คือผมจะ ตายใช่ผมผมจะตาย ผมจะตายเรียบร้อย ตัดภาพมาอีกที ย่อยยับครับผมตัดภาพมาอีกทีคือย่อยยับ โอเคครับ รอบรอบที่ห้านะครับ ผมจะใช้ปืนอะไรดี ใช้ปืน เออโอเค U U W แล้วก็ผมผมว่าซองดีกว่าไหมซอง เรียบร้อยนะครับ ผมใช้ซองดีกว่า แล้วก็ คือตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ยอัดอัดเสียงเนี่ยคือ ตัวทัศยะได้ปรับไปนะครับ เราจะไม่สามารถกระโดดและจะพุ่งแบบไวๆได้แล้วนะครับ คือจะเหมือนทัศยะอันเดิมแค่ลดเหลือ ลดลงเหลือสองแค่นั้นแหละครับ คือคือตอนนี้ทัศยะกากมาก เออ แล้วแล้วผมก็จะเข้ามาในบ้านนี้ มันต้องมีคนอยู่แล้ว โอเคครับเพื่อนผมแตกเอ้ยชิบหายโอเค เราคือปืนเรามันลั่นไวเดี๋ยวผมกันไอวอลก่อนกลัวกลัวแบบมันจะมา โอเคได้เราช่วยเพื่อนก่อนนะครับเอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรนะนายเรามีมันชื่อว่าอะไรวะอ่านชื่อไม่โอ้โหชื่อตัวโคตรเล็ก อุ้ยอุ้ยโยนระเบิดมา เรากันระเบิดได้เฮ้อเป็นไงโหด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมกลัวเพื่อนคนนี้ตายมากเลยเพราะว่ามันจ่อยไอวอลแล้วมันจะโถมมา เอามาเจอคนแรกมาเฮ้ยเกิดมาอู้ตกใจเกิดมาไฟหัวโอเคมันหนีไปเรียบร้อย เจ้าวันนี้ต้องเชิงเชิงเชิงนักแข่งว่ะเชิงนักแข่ง สองทีสองทีสามทีปุ๊บม้วนกลับเข้าโคโน่แล้วก็สวนกลับแตกชนะแน่นอนนะครับ เป็นไงครับสเต็ปนักแข่งอุ้ยได้ปืนดีมาซะละเฮ้อขโมย เรียบร้อยครับเรามารอบที่หกแล้วตอนนี้มันควรที่จะเป็นปืนที่รัวๆแล้วก็งัดหัวง่ายๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ปืนอะไรดี เออนี่โอเคครับเพื่อนมันให้มาพอดีน่าจะเป็นผมที่ผมตายไปเลยตาที่แล้ว เดี๋ยวผมซื้อเกาะซื้ออะไรกะจบเลยตานี้คือด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่แบบงัดหัวง่ายถ้าเรากระโดดแล้วงัดหัวคือมีโอกาสแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ควรที่จะใช้ปืนพวกพวกพวกแบบปืนรัวๆนะครับอันนี้คุณผมผมแนะนำ แบบความคิดเห็นของผมนะอย่าด่าผมนะ โอเคครับ จะเอาว่ะเจอคนเจอคนว่ะเดี๋ยวผมจะใช้กระโดดยิงลองดูว่ามันจะได้อยู่หรือเปล่านะแต่ก็ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะนะทำมั่วๆไปก่อน มาเจอว่ะเจอเดี๋ยวมันเจอผมโดนล่างหัว เฮ้ยเอ้ยมันผมเห็นนะมันผมเห็นนะ นั่นไงกระโดดยิงหัวอุ้ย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 เพื่อนร้านเลยเพื่อนร้านเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาให้ชนะ ไม่อยาก เอ็ม วี พี อยู่แล้วอยากอยากชนะมากกว่า เป็นไงแล้วก็เอาคิวของเรามาได้ กระโดดแล้วหัวแตกอีกอุ้ยไม่โดนหัวขาวเตอร์แต่ก็ยังชนะมาได้ อยากโดนอีกเหรอน้อง ข่าวอุ้ยอุ้ยกระโดดเป็นไงผมบอกแล้วปักธงโชว์ไปหนึ่งที ตอนนี้ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วที่จะเป็น เอ็ม วี พี เพราะว่าผมตึงครับตึงก๊อตเก่งยิ่งกว่าก๊อตเอนิวนะครับโอ้โหโคตรตึงเลย ตาที่สองนะครับผมจะใช้ปืนรัวนะครับ ปืนโคตรรัวนะครับปืนโคตรรัว เดี๋ยวปืนคู่เนี่ยคือสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบอ่ะมันจะมีปืนที่ดีกว่าสำหรับผมนะคือแบบไอ้ปืนที่มันรัวๆแล้วก็ยิงนัดละสามรอบอ่ะเหมือนฟาร์มาสแต่ว่ามันเป็นแบบปืนถือผมชอบอันนั้นมากกว่า แต่ว่ามันก็เป็นปืนปืนเก่านะแต่ไม่ได้เก่ามากโอเคเราพูดเรื่องไร้สาระมาเยอะเกินไปแล้ว เรามาพากต่อ คือตอนนี้ผมก็จะบุกแบบไปตรงๆเลยแบบไม่กลัวตายจังหวะนี้ไม่กลัวตายเลยนะครับผมจะพุ่งแล้วก็กระโดดแล้วก็สวนหัวแตกแน่นอนจังหวะนี้ไอ้ตัวนี้แตกตัวนี้แตกผมจะพุ่งหนีต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับเราโดนอีกตัวหนึ่งโถมมาเท่ากับเท่ากับเราตายนะครับจังหวะนี้ยังไงเราก็ตายแน่นอนเรียบร้อยเราก็จะไม่ได้คิวด้วยเพราะว่ามันชุบตัวเองได้ โอ้ my god เราจะยืนให้ฉันให้อย่างนี้หรอตัดภาพเลยดีกว่าตัดภาพ ตัดภาพใหม่อีกทีผมก็ชนะได้ไงวะเออแล้วก็ตัดภาพแบบแบบโคตรโง่อ่ะเออตัดภาพแบบอยู่อีกทีก็คือยิงหัวเลยเพราะว่าฉากที่ผมตัดไปคือผมผมไม่ได้ยิงเลยแล้วแล้วแล้วทีเราก็เยอะยับผมก็เลยตัดออกไปแล้วก็มาเป็นฉากนี้แทนนะครับ เป็นไงตัดภาพแบบโคตรตึงแล้วก็สวนสวนหัวคนนี้สวนหัวสวนหัวสวนหัวแตกไปก่อนนะครับขาวล้วนแล้วก็บอกสวนหัว โอเคนะครับเรา เราได้ปืนที่ดีผมว่าไอ้ปืนนี้ดีนะไอ้เออว่ะครบเซตเลย ยิงไอ้เดบิวไปหนึ่งนัดแล้วก็ตามด้วยปืนรัวต่อว่ะเอาว่ะ เอาชิบหายโดนสวนหัวมันมาตอนไหนวะ คือคืออันนี้ผมตัดต่อผมผมยังไม่เห็นเลยเนี่ยเออเอาตรงๆอ่ะเออว่ะ โคตรตึงนะครับ โอเคปืนนี้เราใช้ปืนอะไรดีวะผมอยากใช้ซองควงนั่นแหะซองควงเป็นปืนโปรดประโยชน์เยอะแต่ว่า ยู เอ็ม พี ก็ดี แม็กเจ็ดเนี่ยที่ผมชอบใช้เพราะว่ามันรัวมาบูมเดี๋ยวผมหนีแล้วหนีก่อนเดี๋ยวแตกอุ้ยชิบหายจะแตก แล้วผมกดยิง เห็นว่ามันยิงได้มันมันไม่ต้องกดใช้หรอกกดใช้เปลืองเวลา จะโยนอะไรก็เข้ามาเถอะเควินโดนสวนหัวเอ้าไอ้บ้าเอ้ยตัวแรกๆจะคิดว่าเราเราจะสวนหัว จากวันนี้แตกเองนะครับทีมก็ย่อยยับไปเช่นเคยอะไรวะเนี่ยทีม ไม่เป็นไรนะครับเราเล่นแบบไม่ได้ รอบที่ห้านะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ปืนมันเป็นปืนแบบใกล้มันเป็นแบบโหมดใกล้ๆเราต้องใช้ปืนแบบ ระยะใกล้นะครับแต่ผมใช้ เอ็น ดับเบิลยู แล้ววะ เออคือ เอ้ยงงตัวเองเหมือนกันว่าเออต้องแม่งเก่งอยู่แล้วที่บอก เอ้าโอเคสองควงโอ้อะไรของผมวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยตัดต่อพูดภาคเองก็เบลอๆเหมือนกันนั่นแหละโอ้ย โอเคคือที่ผมอยากใช้ซองควงเพราะว่าผมจะติดอันดับไงจะติดอันดับปืนอะไรไม่รู้อ่ะ ผมก็เลยจะใช้ซองควงแบบให้มันแบบติดอันดับไปเลย ยิงยิงผมไม่รู้ว่ามันติดอันดับได้ยังไงนะแต่ว่าผมไปกดตรงอาวุธของผมอ่ะมันมีซองควงด้วยกันอ่ะ ผมก็เลยอยากจะลองเล่นซองควงแบบให้มันแบบอยากอยากลองติดอันดับเหมือนคนอื่นบ้างอะนะ ถ้าว่าคนอื่นมาชุบกันคนอื่นมาชุบกันว่ะเดี๋ยวจังหวะนี้คือผมจะไปเข้าใกล้ไม่ได้ผมไม่มีพุ่งด้วยแหละอุ้ยมีคนใช้ skill ไว้นั่นว่ะ skill ไอแก่นะครับไอแก่หุ่นยนต์เฮ้ยมีคนใช้ skill ไอแก่หุ่นยนต์ เอาว่ะจังหวะนี้จังหวะนี้กดพุ่งไปกดให้มันวิ่งไวแล้วก็สวนสวนหัวแตกไปก่อนนะครับหนึ่งตัว เอาว่ะเดี๋ยวผมแตกแตกแน่เลยสภาพอะไรวะสวนมาเพื่ออะไร ผมแตกทีมเราแพ้ย่อยยับ ย่อยยับสุดๆย่อยยับ ใช่ไหมโอเคผมยอมตายเลยก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับที่ผมตัดเพราะว่าตามเมื่อกี้ย่อยยับนะครับแพ้เราก็เลยตัดมาเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลา ใช้ซองคมเหมือนเดิมครับเพราะอยากติดอันดับแล้วก็ทุกอย่างพร้อมตอนนี้กะให้ชนะนะครับไม่ได้กะให้แพ้ไม่ได้กะให้ย่อยยับ เดี๋ยวผมจะไม่ยิงนะและเพื่อนมันจะยิงเพราะว่าผมไม่รู้อ่ะคือทุกๆตานะมันจะชอบมีคนยิงตัวนะผมก็ไม่รู้กันยิงเพื่ออะไรดูดูที่มันไม่ได้เข้ามาอยู่ตัวนั้นอยู่แล้วอ่ะดูนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้คือบางคนนะอันนี้คือบางสลับบางคนนะ คนที่ยิงแล้วเข้าไปเอออันนั้นผมก็เข้าใจบางคนไม่ยิงเล่นเลยแล้วมันแบบมีเสียงผมรำคาญใช่ไหม เอาวะเอาวะแพ้เหมือนเดิมนะครับคือผมจะบอกก่อนคือตอนผมก็มาดูว่าผมอัดอะไรแบบผิดหรือเปล่ามันก็มีผิดนิดนึงคือว่าเสียงมันไม่ตรงกับตอนที่ผมพูดนะคือผมพูดมันตรงนะแต่ว่าเหมือนในทางแอปมันเป็นมันแบบมันไม่เข้าใจอ่ะคือผมพูดนะผมพูดสมมติตอนนี้ผมโดนยิงใช่ปะ ผมสมมติว่าตอนนี้ผมโดนยิงใช่ไหมจะในเกมก็จะผมผมก็จะพูดอุ้ยโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเหมือนว่าในแอปมัน delay อ่ะในแอปที่ผมพากย์นะมัน delay มันก็เลยแบบพูดช้าไปกว่าแบบตอนที่ผมพูดมันทำให้ดูน่าเบื่อตอนช่วงนี้ผมก็จะพยายามให้ไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย โอเคจังหวะนี้ เอาอะใส่หัวใส่หัวเฮ้ยใส่หัวมาแล้วจังหวะนี้พุ่งเลยตอนนี้โลกตอนนี้โลกเป็นไงครับโลกโลก โลกมากนะครับโลกมากอยากได้คิวได้แตกอ่ะอ่ะโลกมาดิไอ้นี่คือมันคิดว่ามันจะสู้ได้หรอสามรุมหนึ่งนะครับแต่ไปก่อนเอาเอาเลือดก่อนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมไปซ้ำก่อนนะมันจะชุบกันชุบกันชุบกันแล้วไอ้นี่อันแน่อุ้ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะครับไอไอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโดนสักทีอ่ะแม่งชุบกันทำไม มันมีกฎห้ามชุบนะครับในคอรบสามศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรวะเนี่ยพูดเล่นๆนะครับโอเคจังหวะนี้ซ้ำไปก่อนนะครับซ้ำไปแล้วก็ มียาให้หนึ่งมียาให้หนึ่งกล่องเอ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะอะไรหาศัตรูไม่เจอแล้วก็พูดว่าเอาวะจังหวะนี้ก็ชนะไปก่อนนะครับเหือตึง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 เลย ไอดาเดอร์อะไรอ่านอ่านไม่ออก รอบที่สองนะครับ ผมก็จะใช้ปืนที่ดีก็คือ ยู เอ็ม พี หรือว่าแม็กเจ็ดอะแต่ว่ามินิอูซี่เฮ้ยเออลืมไปเลยมินิอูซี่คือมันเป็นปืนที่โหดมาก เออโหดมากๆเลยนะครับแนะนำให้ใช้ โคตรแรงคือโดน nerf โดน nerf แบบมาเยอะอะแต่ว่ามันก็ยังโหดเหมือนเดิมอะนะ มาดิครับไอ้เพื่อนตอนนี้เพื่อนก็ลองเชิงกับเพื่อนอีกคนนึงไปก่อนใช้ ใช้สเปซลองเชิง แล้วเดี๋ยวนี้ ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้สเปซในโหมดแรงแล้วเหมือนว่าผมก็จะไม่ค่อยเจอเจอในแต่ในกล่องนะครับเออในกล่องของขวัญมันคิดมาอ้าวเออหูมันแบบหายไปต่อหน้าต่อตาไม่น่าเลย น่าจะมาไปกว่านี้ เดี๋ยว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 มันมาโดนส่งโดนโดนเสยหัวแน่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ้าวมันมานะครับกับดักเราติด กับดักติดแล้วนะครับ จังหวะนี้เสยหัวนะ ใส่หัวใส่หัวเสยอ้าวอ้าวไม่โดนไอ้บ้าเอ้ยโดนเสยหัวแทนแน่เลยสภาพ โอเคครับเพื่อนร้านเออเพื่อนร้านก็ดีแล้วโอเคเราตาย เดี๋ยวตายนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ตายคืออู้เพื่อนเพื่อนมันสามารถช่วยผมได้นะถ้ามันจะลงมาแต่มันไม่ช่วยบอกนะเพื่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ไม่เป็นไรเราอย่าไปสนใจโอเคนะครับตอนนี้ผมว่าชนะแน่นอนนะครับยังไงก็ชนะเออยังไงก็ชนะเพื่อนลงมาช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะขอร้อง โอเคนะครับเพื่อนมีรอยเท้าแล้วก็แตกนะครับชนะไปได้ตอนนี้ชนะแบบงงๆเอองงๆจริงๆเลย มาเรามาตานี้ รอบที่สาม ผมแบบได้ติดอันดับมาแล้วกับคนอื่นสักทีแล้วก็ ผมก็จะแบบเอาตึงๆนะผมตอนนี้ผมเล่นตึงเลยจังหวะนี้ผมต้องเล่นตึงเพื่อให้ตัวเองขึ้นแบบตึงๆบ้าง เออลองเชิงกับศัตรูมามากเกินไปแล้ว จังหวะนี้ต้องแบบเอาโหดๆบ้าง ตอนนี้ก็แอคไปก่อนก่อนที่จะไม่ได้แอคนะครับเอออันนี้คือแบบเวลาผมเล่นกับเพื่อนนะ ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนกากๆนะเพื่อนก็จะบอกว่าเออผมว่าจะแอคแอคทำไมอะแอคทำไมเพื่อนเพื่อนบอกว่าอะไรรู้ป่ะแอคไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสแอคเดี๋ยวตายไวโอ้โห ได้ยินคำนี้แล้วผมท้อเลยไม่น่าเล่นกับเพื่อนไอคนนี้เลยเดี๋ยวตายไวเกิดอีกแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะแม่งตายไว สะอุ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันไม่ติดไอวอลคือมันแตกนะน่ะมันแตกนะ เอาอะเอานะเอานะอุ้ยเต้นเยอะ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 ขอเยอะเยอะบ้างปักธงไปหนึ่งทีไอพวกนี้เยอะเยอะกันผมก็ต้องรุ่มเจ็บบ้างปักธงซะหน่อยมีท่าก็ต้องใช้อ่ะนะ เสยหัวเสยหัวขาวเตอะนะครับขาวเตอะและชนะอุ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะคือผมจะชุบเพื่อนผมไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะ เฮ้ยผมพูดจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจซ้ำโอเครอบที่สี่แล้วนะครับไอ้คนนั้นมันยังเต้นท่านั่นอยู่เลยไอ้ท่าบ้าๆโชว์ตูดอะนะ จังหวะนี้ผมจะเอาจริงคือซื้อของมาเต็มยศเพื่อจะชนะเลยอุ้ยของดีเรียบร้อยโอเคครับ เรียบร้อยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันย่อกันแสดงว่ามันน่าจะมาด้วยกันละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มาดิ มาจังหวะเนี้ยดูลองเชิงมันก่อนลองเชิงลองเชิงตัวเองอะดิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันโดนผมแบบอายุโอเคแน่ๆจังหวะเนี้ยคือผมเรียนมาจากสำนักไอชิฉง นะครับไอชิฉงแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมเรียนมาจากสำนักนั้นทำให้ผมยิงหัวได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดิอุ้ยผมจะอ้อมนะครับอ้อมเหมือนตอนที่แล้วแต่ว่าจะพุ่งไปเพื่อให้ตัวเองยิงสวนหัวได้แล้วมันก็ติดเจสตินบีเบอร์แล้วก็แตกนะครับจังหวะนี้ก็แตกไปได้อะไรวะ โดนสวนมาแป๊บเดียวแตกอะไรวะ สรุปทีมเราก็ชนะแล้วก็ซ้ำศพทำไมวะ อู้เกินแล้วก็เล่นลอโต้ลอโต้แต่แปะแปะแปะเต็มเลย อีกแค่ดาวเดียวตาเดียว แต่หูตัวนี้ท้อมากคือมันไม่ให้สักดาวก็ได้นะมันไม่ให้เลยอะ มาตอนนี้ผมก็ลองเชิงในอันนี้ปืนอันนี้ปืนผมชอบนะปืนเนี้ยตอนสุดท้ายในคลิปนี้แหละปืนนี้ผมชอบมากปืนดีมีคุณภาพดูลองเชิงดู โป๊ะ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 เลย มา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 แล้วที่ผมไม่ได้เล่น เอ อาร์ เค แล้วเพราะว่าพื้นที่ผมมันเต็มนะครับคือตอนนี้ผมเพื่อนพื้นที่ผมนะเหลือแค่ยี่สิบหกอ่ะเออเหลือแค่ยี่สิบหก จี บี หรือกิกก็แหละคือน้อยโคตรๆเลยนะเอาตรงอ่ะมันน้อยมากๆเมื่อเมื่อเมื่อก่อนผมมีอยู่ประมาณสี่สิบนะแต่ว่าโหลดเกมไปไปเยอะประมาณผมโหลดเกมมันแค่สามเกมนะเกมหลักๆอ่ะก็แค่ Roblox Free Fire แล้วก็ Minecraft โหลดแท้นะครับผมไม่ได้โหลดเถื่อนนะครับเพราะไม่ใช่คนเถื่อนมาจังหวะนี้ จังหวะนี้แตกไปก่อนโอเคผมแตกอะไรเออแล้วก็ชนะ ชนะตอนแตกอุ้ยไอ้นี่มันอัปปุสุกุตตลีปานาโตเนีย ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับร้องเพลงไปก่อนดูเพลงมันเท่ดิอุ้ยไอ้นี่สายเติมนั่นแหละไอ้นี่สายเติม ไอ้นี่สายเติมผมว่าผมโหลดไม่ทันแน่เลยภาพน่าจะโหลดไม่ทันไอ้นี่น่าจะใส่ชุดแบบเท่ๆแต่ว่าภาพผมโหลดไม่ทัน เออแต่วันนี้ก็แบบกระโดดยิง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  กระโดดยิงโคตรตอนนั้นลองลอง step ก่อนนะครับลอง step เผื่อมันใช้ได้ แต่อย่างไรผมก็กากคนกากมันก็กากมันยังเข้าอ่ะนะ เออ มามาอุ้ยเคียวคือผมมีเคียวเติมนะแต่ว่า มันใหญ่อะไอเคียวม่วงมันใหญ่เกินผมก็เลยไม่ใส่มาเคียวฟรีมันดี ของฟรีมันดีนะแต่ว่า คือสำหรับผมของฟรีดีกว่าของเติมนะ หมายถึงรูปร่างทรงความสวยอะเออแต่ว่า stat สายฟรีอาจจะกากกว่า เอาว่ะจังหวะนี้ เดี๋ยวผมผมสวยสวยแบบผมสวยหัวนะเอาดิอยากโดนเหรอ โอเคไอชิบหายคนอย่างเยอะพรุ่งนี้ดิรออะไรล่ะ หูนี่โคตรเยอะตกใจหมด เสยหัวเสยหัวแตกเลือดเหลือห้าใครจะไปรอดวะมันนั้นเดียวแม่งก็แตกแล้วซ้ำอีกซ้ำเลยเหรอ ฮัลโหลซ้ำศพเลยเหรอเรียบร้อยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งเราเพื่อนเราก็ยยับไป เมื่อกี้คือเพื่อนเราจะเกิดจะสวนเข้าหัวได้นะแต่ว่าศัตรูมันเก่งกว่านะ ตอนนี้ก็ต้องแบบ ซื้อปืนโหดๆเลยเอาปืนเลยเดี๋ยวว่า เอ็ม พี ไฟ ไอ้ปืนโอเคแม็กเก็ตแม็กเก็ตคือปืนที่ผมชอบมาก จังหวะนี้คือผมจะอ้อมนะครับเพราะว่าศัตรูมันชอบดักอยู่ตรงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยเออเห็นไหมผมบอกแล้วศัตรูมันชอบดักอยู่ตรงนี้ ไอ้ชิบหายแล้วเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเราไม่ควรที่จะ แอบดักอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าไอ้ตรงที่ศัตรูมันอยู่เพราะว่า มันจะโยนระเบิดแล้วมันถ้ามันกระเด็นเข้ามา เข้ามาคือเราตายได้เพราะระเบิดนะครับเพราะผมโดนมาแล้วไงล่ะ ทำไมผมรู้ก็ผมโดนมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ลองเชิญแบบนักแข่งอายุโอเคดูก่อนนักแข่งนะครับนักแข่งโดนสวนกลับแตกเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ ยิ่งกว่านักแข่งอีก ผมเนี่ยผมยิ่งกว่านักแข่งอีกไอ้นี่ แอคครับโอ้โหแอคแล้วแอคขอให้ชนะเลยกันนะถ้าแอคถ้าจะแอคขนาดนั้นก็ขอให้ชนะเนาะ สภาพ ดูสภาพอ๋ออ๋ออ๋อจริงด้วยอ๋อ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 จริงด้วยผมน่าจะโหลดทรัพยากรไม่ทันภาพโหลดไม่ทันดีเลยแอคแล้วยังแบบทำเป็นตึงที่ผมต้องแอคกลับเลยปักธงใส่แม่งเลย โดนผม อันนี้โดนผมอันนี้โดนผมเอาปืนเลยดีวะ เอาปืนปืนที่ผมอยากเล่นมันที่สุดแล้วก็ไอ้พวกสามลูกแล้วโดนแอคแน่ปักธงมีเปล่าน้องปักธงฟรีจากแคนเออปักธงง่ายๆนะครับไอ้ปักธงนี้หาง่ายทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วแหละ โอ้ยแอคโชว์แอคแอคไอ้ท่าเดียวกับไอ้นั่นเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลแอคท่าเดียวกันเลยเหรอ โอ้ my god มันแอคท่าเดียวกันนี่ คือผมสำหรับผมนะท่าฟรีอ่ะมันสวยนะเอาตรงสวยมีท่าฟรีสวยเต็มเลย ท่าปักธงแคนสำหรับผมสวยกว่าท่าปักธงแบบเติมเป็นล้านอีกนะเอาจริงๆนะ ทุกคนเราไปเปรียบทุกคนเราไปเปรียบเทียบกันดูเออ ถ้าปักธง แคนมันมีแบบรอยเอฟเฟกต์ด้วยนะแต่โอ้ยค้างค้างค้างเอาชิบหายค้าง โคตรค้างอันนี้เขาไม่เรียกว่าค้างปกติเขาเรียกว่าโคตรค้าง ถ้าจังหวะนั้นผมจะพุ่งทัศยะไปแล้วก็สวนปาดปาดมันก็คงจะชนะแน่ๆอันนี้คือหลักการนักแข่งนักแข่งปาดปาดคิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลยนักแข่งจริงๆปาดปาดเป็นไงนะครับ แล้วก็จาก สิบหกนาฬิกาวันไทยอุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซลเซียสแล้วที่มีคนอยู่ฝั่งนั้นงั้นหัวแตกแน่นอน ในบุรีชอบเล่น เอ็น ดับเบิลยู ไอ้นั่นมันก็เล่น เอ็น ดับเบิลยู ป่ะ เอ็น ดับเบิลยู เหมือนกันจังหวะนี้โดนสวนโดนผมสวนแน่ขอพันยากล่องใหญ่แป๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วเราบุกเลยมันมีมันก็มีแค่ เอ็น ดับเบิลยู นะมันไม่ได้มีซอง จังหวะนี้จังหวะนี้กระโดดเอาหายไปไหนวะอ้าวอยู่นี่ปากปากสองทีแตก ชนะไปอย่างง่ายๆขอแอคหน่อยแล้วกันนะครับ เออแอคแบบให้หัวใจ พอดีเป็นคนดีนะพออันนี้คือเรื่องจริงที่คุณยังอาจจะยังไม่รู้ คุณจะซ้ำศพยังไงก็ตามนะครับมีโอกาสประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถ้าคุณให้ถ้าหัวใจไปเขาจะเลิกแบบเกลียดช้างเกลียดคุณนะครับอันนี้คือเรื่องจริงผมลองทดลองมาแล้วในหมาป่าเดียวดายตอนนั้นผมไม่ได้ซ้ำศพ ผมเผลอกดซ้ำเว้ยแล้วผมก็แบบ ผมซ้ำผมเผลอซ้ำปุ๊บผมก็ทำแบบหยุดหยุดนิ่งๆเว้ยแล้วจากวันนั้นมันก็ซ้ำผมกลับผมก็เลยให้หัวใจมันเป็นหนึ่งทีแล้วมันก็ ออกเกมเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะแต่ผมก็เดาๆอย่างนั้นเอาอะว่ามันน่าจะ ตกหลุมรับความมันน่าจะท่าอาถรรพ์อะ ท่าที่ดีที่สุดทำให้คนอื่นอยากจะแบบอยู่ใกล้ๆมันอะไรวะเนี่ย ท่าที่ทำให้แบบทุกคนอยากจะอยู่อ่ะออกห่างมากกว่าเพราะว่ามันออกเกมอะนะ มาเดี๋ยวจังหวะนี้มึงโดนกูสอยหัวแน่นะใครที่มันมาหาผมอะกระโดดไปปุ๊บเจอคนปั่นหัวนะ เรียบร้อยนะครับมันไม่มีผมก็เลยจะ ดูตรงบันไดนะครับเผื่อมันมีจูไปอาเจมีแน่นอนนะครับมีอย่างนี้ก็เสยหัวอุ้ย อายุโอเค ไอ้บ้าเอ้ยผมคืออายุโอเคนี่หว่า เฮ้ย คือเมื่อกี้ขาวขาวเมื่อกี้ไม่มีขาวผสมอะดู พอดีคนมันตึงอะนะ ถ้าหัวใจไปก่อนขอโทษนะครับที่ยิงหัวเมื่อกี้ เดี๋ยวจะให้อีกนัดหนึ่งค่าเดี๋ยวคิวอะนะ พอดีคนมันตึงเดี๋ยวจังหวะนี้ผมก็ซื้อของของที่ต้องการไปกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่ากะชนะไม่ได้กะแพ้ ตอนนี้กะชนะอย่างเดียวแล้วก็ขอดูหน้าเพื่อนแต่ละคนเพื่อนๆเอาจริงจัง เอาจริงๆกันเลย ไอ้นี่ก็ใส่แว่นโชว์แอคแล้วก็ทำท่า ไอ้นี่ก็ตึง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 เพื่อนแต่ละคนโอ้โห โอ้โหโอเค ผมตัดมาเลยนะ ผมจะชาร์จ ชาร์จ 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 ปุ้มปุ้มปุ้ม ม้วนกับแบบนักแข่งแล้วก็ยิงซ้ำเลยซ้ำแบบหัว ซ้ำด้วยใช้ เอ็น ดับเบิลยู หัว จังหวะนี้มันต้องมีคนมาแน่ๆได้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงป่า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 ไปอีกสองทีแล้วก็ใช้ เอ็น ดับเบิลยู ใช้ เอ็น ดับเบิลยู ต่อแล้วยังไงต่อ ซ้ำซ้ำ จังหวะนี้เพื่อนแตกเดี๋ยวผมให้ร้อยเพื่อนน่าจะแบกเลยตอนเนี้ยจังหวะนี้เพื่อนแบก ชนะปักธงไปอีกหนึ่งครั้งแล้วผมก็ต้องเป็น เอ็ม วี พี ถ้าไม่เป็น เอ็ม วี พี ก็คงจะไม่ใช่นะ ผมมันตึงอะนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ